สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสะแพงพี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องแม่ปุ้งมื้อนี้กะ มาอยู่ที่วัดถ้ำเจียนะพี่น้องเนาะ
เอาเอารถนะ
สุก ปีใหม่แล้วนะพี่น้องเนาะเราก็มาทำบุญพี่น้อง ปล่อยเอียนเลี้ยงปลานะพี่น้องเนาะซื้อหัวอาหารมาเกลือปลาพี่น้องมื้อนี้ มาเพิ่น
สบายด
สบายดี
ี
มื้อนี้ก็มาทำบุญมีโอกาสนะพี่น้องเนาะได้มาเฮ็ดบุญ
พาแม่ปุ๊กมาทำบุญ
แม่นเพิ่นก็พักเวียกพอดีเลยหมอเจาะเพราะว่าแม่ปุ้งก็บ่ได้สูบไปใส่นะพี่น้องเนาะท้องก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง อากาดิม
ปีใหม่แล้วกะ
อืมปีใหม่กัน
มาเฮ็ดบุญอยู่ดีมีแฮง
มาเฮ็ด
คลอดลูกง่าย
มาขอพรน้ำเพิ่นนะพี่น้องเนาะให้ลูกออกมา แบบว่าคลอดแบบง่ายๆนะพี่น้องเนาะ คือว่าแล้วแม่ปุ้งเพิ่น ท้องเริ่มใหญ่แห้งไปใส่กันยากพี่น้อง นะ บรรยากาศ มื้อนี้ก็แม่ปุ้งก็ซื้อ ธูปเทียนหมากเบงนะพี่น้องเนาะ ดอกไม้
ๆมาสิถ่ายให้ กดตัวไหนก่อนเขาลืมเลย
ว่ายังไม่ได้กดเลย กดเลยดิ
เอากดแล้วโอ้
ไม่ได้สต็อป
<laughs> ลืมลืมลืม
จักอีหยังมันดูอีนี่ก็เอิ้นอยู่ตลอด
สั่งอยู่แล้วเนาะ
ให้ให้อาไปใช้นี่
หึ
จะหน่อยมาบ่
เดี๋ยวไปบูชาพระก่อน
ดูผ้าผ่าก่อน
เออ เนาะเออเงินไปบูชาพระพระ
แม่น
พระองค์ใหญ่ก่อน
อืมเป็นไงเนาะ
อืม
ไปไปไปนะไปเบิ่งปลาผู้
นี่ให้เบิ่งวิวก่อนเด้อ เบิ่งวิว
ใช้ของนนท์นะ
แคมของ สวรรณเขตมุกดาหาร ไปไป
แม่ปุ้งก็บ่ได้มาแต่โดนพี่น้อง แต่ยังบ่แต่ยังบ่ทันท้องจนท้อง
ท้องใหญ่แล้ว
ท้องใหญ่
สิคลอดลูกแล้วกะ มาเฮ็ดบุญคลอดลูกง่ายๆ
จังไหนเดือนไหนสิมาบ่ได้
ปลาทองยังอยู่บ่เนาะ ก็สิยังหลายอยู่บ่อยู่หนองนั่นแหละ
นี่ถูกทำ
เออได้ยังหลายอยู่ ยังอยู่ อยู่น้ำค่อยนี่แหละ อืม
น่าจะหกถุงจ้ะ
ไต้ธูปบูชาพระ อ้าวโอ้ไก่ไม่ผัก
ใช่
เด้อนี่ ได้ยินแต่เสียงแม่นบ่
เออ
ไก่ไม่ผักนี่ออกออกอยู่นี่ นี่พญานาคสีขาวกับลูกแก้ว
ปีละล้านไปจะ ปีละล้านมันจะไกลนะ
<laughs> บรรยากาศ เย็นชุ่มชื่น
ถ้าก็ซื้อมาเพื่อเรียกผ่ากับซิลิโคนนะ
ใส่คุ้มค่า
ถ้าก็ซื้อมามือเดียวนะ
อ่ะแม่ปุ้ง ให้แม่ปุ้งไต้ธูปไว้ ไต้รถได้ได้ขึ้นรถ <laughs> อืมแม่ปุ้งนี่ขอพรหยังได้น้อ
นนท์จะไปเห็ดเจ้าออกมาใกล้ไพ่นะ
ลุกยาก <laughs> ลุกยากแล้ว
ทำได้บ่อันบูชาบ่
บูชาเลยเอ้ยอะไรนะเจ้า
เอา
นนท์ชื่อนี่ให้แน่จะหน่อยไปเกลือป้านี่
อ่ะพี่น้อง สิมาเลาะรอบๆอัน วัดนะพี่น้องเนาะก็หลายคู่หลายคนก็คือเคยเห็นนะพี่น้องเนาะเพราะว่า อัน วัดนี่เพิ่นมีคนมาตลอดนะพี่น้องเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง วัดพญานาค ถูยานะแม่ ว่าถูยา ล่มได้ลูก ไป
โอ้โหไป เป็นไงจะว่าดังนะนนท์
ขับเบิดวัดเลย
โอ้โห
กายไปทอง
แล้วแล้วสื่ออย่างก่อนอันนี้ฮะแล้วอัดคลิปลง TikTok ตลอด
ใคร
เด้
ผู้หญิงอ่ะ
สื่ออย่างเนาะ
จัก
บาผู้ไทยนี่มาลอด
นะ เออ
ลอดทางทางนี้นะ
นนท์เพราะอะไรหู ข่าวอยู่แค่
อยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีปีใหม่ปีมันก็มีแต่โศกแต่ลาบ
วันหน้าวันหน้าวันว่า
เย็นเนาะอยู่ดุม เล็บปลาทองค่ะ
เอาย่างไปย่างได้บ่
เออนนท์ ระวังตกลง
เออ
ปลากินได้นนท์
ปลาทองปลาเนี่ย
นี่ช่องยี่ลุ่มเออ
เออ
โอ้ยหัวเดี๋ยวจะถึงแล้วนนท์
ปลาปลาดุก
นี่นี่นี่มาเกลือนี่ นี่นี่มา
ปล่อยเสือทางปล่อยพู
กระแลมข้าวซื้อแต่เถอะ
ไป ไปปล่อยเอียนกันไป
อืมมีกระเพาอยู่บ่ถือกระเพาอยู่บ่
บ่บ่มีวันต่อบ่
โจจนมีกระเพาอยู่บ่มีบ่บอลต่ออยู่ผู้
บ่ได้ของซื้อกับไป
ไปเบิ่งก่อน
เอาจะ
อืมบรรยากาศ
โอ้หัวตามเลย
ลมลื่นเย็นชื่นใจสะดวกสบาย
ไม่ได้มาเฮิง ตัวนี้เลย
เออเพิ่นเอาอันนี้ลงแหละให้ปลากินบ่เพิ่นตัดลง
นนนนจะเรียก
เออหรือว่าตัดลงบ่ให้คนตึกปลาบ่หรือว่าจั่งใด
นนมาตื้อ
<laughs>
จ้าทำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลานี่ ปลาตัวสีส้ม
นี่นี่
โอ้ ตัวใหญ่มากเลย อ้าปลาสุ
ใหญ่แห้งนี่ตัวนี้ตัวนี้ เบิ้งไปสอบไปชมเราคือ
นี่นะปลาทองนี่หืมคนนี้จะมากินแข่งเลย
กลางโดดลงเลย
ปลาดุกแล้ววะเนี่ย
อ่ะ อ๋อ
ตอนไหนมันเป็นใหญ่ขนาดนี้เอานอน
เจ้าไหนยังสิใหญ่กว่านี้
หลายดีเนาะ เพิ่นได้บ่แล้วแล้วปล่อยลงบ่
เป็นตาย้าน ป้าไว้อยู่นี่นะ
ปล่อยลงน้ำคลองไปแล้วเนาะ
แม่นบ่
เอาแม่นแล้ววะ
เออใหญ่สุดใช่ไหมครับเรียนมาทำ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหน
อยากเบิ่งอุ้มเพิ่นขึ้นเบิ่งแน่
มามาที่อุ้มนี่เอาครับ
โอ้ยผู้บ่าวน้อยเอ้ยผู้
อืม
เว้าดังกว่าหมู่
อืมขับเป็นหวัดเลย
เอา เกลือไหมอืม
กันให้เอาเงินอัน
อืม
เดี๋ยวนี่นะก็ยัง
อ้าว อ้าว นี่ไงเยอะแยะ คูณ
เฮ้ยอย่าปากดังไอ้มาจะตื่น
<laughs> ป๋าป๋า
กิน
นี่ตัวนี้
เกลือปลาพี่น้อง
ปลาตื่นปลาดุกนี่
นี่ ทั้งปลาดุกปลาทอง
มีหลายปลา
โอ้ยเหยียบกับลงหมดแล้วอันนี้
อืม
มาแห้งเลย
ย่านทั้งที่ปากมันอากว้างกว้าง
นี่ตัวนี้ โอ้โหนน
เกลือไปเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มาละเกลือรส
บัวทองบัวทอง
มาก็จะกินกันแล้ว
มันจิเปื่อย
โอ้โห เดี๋ยวมาซื้อเทปไป
มาเกลือนะแม่นี่จะบอกเกลือบอก
เดี๋ยวป้าไหมมาจะซื้อให้
มาเกลือปลานี่ ตกเลย
ตกไปตู้มันเลย ตกแมวบ่ทำแต่แท้
เออ ปลาหนีเจอแล้ว
อืม
โอ้มันอ้าปากคือผม เออปลา
มามาขึ้นมาค่อยบัดนี้
ปลามันอ้าปาก ปลาห้ามไปปล่อยเอียน
มามา
กาไฟมีบ่เฮ้ย
บ่มีกาไฟ
ไปนั่งปุ๊บ
จังว่าเรามีบ่จากอายนะ
เรานั่ง
อย่าเล่นเด้อจ้า เนาะคือชื่อไว้แท้
ถ้าได้บัดนี้ฮะ ไอ้จุดชีดอกบ่ เรามีกาไฟบ่
เออได้เรามีอยู่ภายใน
และปลาเนี่ย
นี่ไงตัวใหญ่มากเลยจับได้บ่เนาะ
นั่น ไปเลย
นี่ตัวนี้สีขาว โอ้เย็นค่ะกะลีเนาะอยู่เบิดมื้อก็ได้เนี่ยนี่นะมันเย็นนี่ แม่ปูงสิปล่อยเอียน
โอ้ย
<laughs> ลมพัดกระโปรง อืม ง่ายอย่างเลย
นอนนอนระวังลบเด้อไม้มันดอกนั่นแหละนี่
เดี๋ยวเขายังไม่ได้อันนี้เกลือซ้ำนี่ฮะ
เออจะหน่อยจึงมาจังสิมาเลาะอีกหอบหนึ่ง
นอน ขาดแล้วบ้านนี่เขาบริทน
<laughs> เอาตัวไหนค่ะ
โป้มันสี่ออก
เออ <laughs> แม่ปุ้งทองใหญ่แล้วกะ ย่างสบาย บ่ยากแม่ปุ้งทองใหญ่นี่ย่างสบายเนาะ
แล่นเด้อ
น้ำน้ำน้ำอยู่รถแพ็คหนึ่ง โอ้ยที่หัวป้อน
วัดป่าถ้ำเจีย
นอนนอน
เป็นอยู่หลุม
แม่นเพิ่นอยู่ศาลาเพิ่นอยู่ลุ่มพุ
กินนะ
ถ้าจะไปปล่อยเอียนแล้วจึงลงไปหาเพิ่นอยู่ลุ่ม
ทางนี้มีปลา
อืม
มีหอดปลาทองมีแล้วก็ ประตู
สี่ทิศ
ประตูสิทิศ หก มีหัวไหมด้วย
เออไปไปไปตั้งลง
นอนห่างหน่อย
จะสิเจ้าสิลง ยื้อลงได้ป่ะ พี่พี่ทางนี้มันมันจึงจะยื้อง่ายกว่า ได้ป่ะ ยื้อถึงป่ะเออ
โคตรออกเลยนะ
กดเกิบ
โคตรบานี่นะ
<laughs>
มันสอแห้งเลย บ่จื้อได้บ่
อ้าวเออ อืม เออ แล้วก็อธิษฐานแล้วก็เอาลงไปปล่อยเลยบัดนี้
ยังก็จะว่า
ไปปล่อยเจ้าก็ว่าว่าอัน
นะโมสามจบ
บ่เจ้าก็นะโมสามจบเจ้าก็ใส่ตะหยาดน้ำพุ่นละมา
อ่า
เออแล้วก็มีแต่ไปปล่อยลงแล้วก็ ให้มันสมพรปากเจ้าว่าหั่นแหละก็ว่าเนี่ยอันไปแล้วก็
เอาเอ้ยยังไม่ได้ว่าประตูสีทิศยัง
เออหันเจ้าก็นบซะเลยใส่ตะหยาดน้ำแล้วเจ้าก็ว่าว่าประตูสี่ทิศสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
ประตูสีทิศสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าพันดิน
อืมเป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
เออว่าผู้ขานี่เออ
มื้อนี้ข้าน้อยผู้ขาได้มาปล่อยเอียน
เออโผดเอียน
โปรดเอียนชีวิต
เออเพื่อว่าอันแผ่บุญกุศลให้ผู้ขาให้ครอบครัวผู้ขา
เพื่อว่าแผ่บุญกุศลให้ ครอบครัวผู้ขา
เออ
ให้วิตเวรวิตกรรม อัน
มาสวดมาสู
มีแต่ มาส่วนมาสู่
้ อยู่ดีไม่แห้งหาเงินหาคำให้ขึ้นให้เกินให้ลื่นให้ไหลคือปล่อยเอียนนะ
ปีนี้ก็ ให้หาเงินขึ้นหาเงิน เกินกว่าเก่าขึ้นกว่าเก่าให้สม มาตรดังปรารถนาสิ่งที่อยากได้ ครัวเขาน้อยอยากได้ขอให้วิวขึ้นขอให้ผู้ใหญ่หักผู้ใหญ่แพงขอให้ ผู้ใหญ่อีดูสงสารเด้อสาธุอ่ะ
ปล่อยลงมันปล่อยเด้อให้เอาจับบ่
ฮะบ่
<laughs> บ่ได้ได้บ่
โอ๊ย
เออ
อ้าบ่อน
บ่เป็นหยังดอก
คือบ่อนปลาดุกอ้า มันคือมาอยู่นี่ สิรอดอยู่บ่เอียน
<laughs> รอทีโอ้ยบ่เป็นหยังดอก
คือนี่มันมันนั่นเลยแต่ลายด้วยปลาดุกอยู่เนาะ
อืมก็หลายตัวใหญ่อีก ซ้ำกันก็อยู่หนองใหญ่เลย
เบิกสิเกลือมันบ่ให้มันกินเอียน
มันสิอิ่มบ่ <laughs>
เบิดบ่จักเอียน
โอ้ยเอี่ยนมันตอนเขาปล่อยใหม่มันก็บ่แม่นสิลงน้ำเลิกเลยมันก็อยู่แต่ในแคมๆปลากินบ่ได้ดอก
ทำว่าบ่หลายครับ
<laughs>
โอ้ปลาดุกน้องนี่บ่หลายว่ะ
ผู้แห่งสัตว์โดดๆนั่นตัวบักใหญ่ผู้
อ่ะ
อืม
น้องนี่ก็พอแล้วนะ
ปลาตะ
น้องน่ะคนเกลือหลาย น้องคิดอยู่
น้องนี่บ่มีไผเกลือเนาะ ปลาตะ ว่าน้องนี่น้อยก็บ่ได้น้อยได้เงินบักหลายหนึ่ง
อืมบ่ได้น้อยเลยนะฮะ
ผู้กระโตก็ใหญ่ๆซ้ำกันอีก โอ้ ไป มันไปผูกแขนบัดนี้ ผูกแขนอยู่ดีมีแห้งปีใหม่ปีเมือนเลย โศกมันร่ำรวย
ออกลูกง่าย
อืม
ลูกก็ลูกประเสริฐ ปวดดาแล้วมันใส่หมด
<laughs>
มากแฮง
เอาเมียนแล้วแม่ถูก
น้ำแห้งเย็นค่ะ
เพิ่นบ่ให้ขายอัน เพิ่นบ่ให้ขายดอกไม้เพิ่นมาขายแนวอยู่แนวกินอยู่ทางในเพิ่น
เฮ็ดลูก
บ่เอาเอาไปทำปั้นอย่าพอแหละ
อืม อืม ไม่คอน
บ่กิน มันหวาน
ไป
อืม
อ่าเดี๋ยวต้อง
อ้าวไก่เตี้ยไม่ใช่ไก่เตี้ยนี่
ไก่ต๊อก
เออไก่แจ้นี่ไก่ไปต่อไก่ป้าได้นี่
ทำ
ยังมา
ไปหาสิลงไปหาเพิ่นอยู่กุฏิหลุมนะเพียงเนาะเพราะว่า
ยังมา ยังมา
พอบัดย่าย่าพ่อ
เออไปมัดแขน
ย่าพ่อเพิ่นอยู่กุฏิหลุมพี่น้องไปมัดแขนอยู่หลุม
มันอยู่พูน
อืม
แคมน้ำของพวก เห็นอยู่ฝั่งนี้นะแนมเห็นเด้อเนาะมุกดาหารนี่
เห็นบ่
ไกลๆนี่เนาะเห็น ขณะเขาลงไปข้างในก็ยังแนมเห็น จะเป็น เนี่ยของคำสางนี่
เป็นดอน
เป็นเกาะกลางแม่น้ำ ศาลาอะไรเอ่ย ท่านไม้เพิ่น เพิ่นผูกอันนี้ไว้แสดงว่า
ไปผูกไว้บ่เริ่มใหม่เก่า
เพิ่นผูกไว้
อืม
ไว้วันนี้ สวัสดีค่ะมาแค่น้ำถึง สายสายนี่มาก
ถาม อันนั้นจะเป็นฝั่งมุกดาหารนะพี่น้องเนาะ อืม ก็สูงเติบเลยเนาะ อืม บรรยากาศ
พูดหากว่าท่านถ้าเพิ่นไปก่อนผู้เร็วบัสผม
อืม
เพิ่นดูดทรายดูดหินผม อย่าลงได้ อืมอืม
วิวเนาะพี่น้องเนาะ วิวน้ำของ ฝั่งสวรรณเขต ฝั่งมุกดาหารนะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็น ส่วนหนึ่งนะพี่น้องเนาะ สะเพงก็บ่เคยมาจังแถว สะเพงก็บ่เคยมานะพี่น้องเนาะ มากุฏิเพิ่นแคมของเลย นอนจะอย่างดีๆแล้วลูก ป่าไผ่พี่น้อง เว้าหลาย พี่น้อง เมื่อนี้ก็มา วัดถ้ำเจียมาขอพร ขอย่าเพิ่นก็บ่ได้มานำเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ แค่คนบ่หลายนะพี่น้องเนาะวิทย์ปีใหม่แล้วคือสิบ่หลายพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นคือสิมาก่อนก่อนปีใหม่แล้วก็ตอนปีใหม่นะพี่น้องเนาะ อันนี้สะแพงก็มา ได้มีโอกาสมา นำหลังนะพี่น้องอ่ะ อันนี้ก็มาเฮ็ดบุญนะพี่น้องเนาะ แพงก็สิได้ขอ ปิดคลิปเลยพี่น้องสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสะแพงตลอดมานะพี่น้องเนาะค่ะสะแพงผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถึกบ่ต้องเนาะบ่จบบ่งาม หรืออาจจะบ่ถึกใจ เอฟ ซี ผู้ใดสะแพงก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องสะแพงก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีทองนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนสารพีสะแพงขอกราบสบายดี